เขาบอกว่าเนี่ย มี อดีตเสือเก่านะปัจจุบันเนี่ยอายุ 60 แล้วคุณผู้ชมฮะ เคยติดคุกนะ ตอนหลังเนี่ยนะฮะพอออกจากคุกเนี่ยก็มามีเมียแล้วก็มามีลูกในอายุ 60 เนี่ยนะฮะลูกน้อยเพิ่งจะอายุได้ 5 เดือนเท่านั้นเองครับ ไม่รู้จะหาเงินซื้อนมให้ลูกยังไงสุดท้ายเนี่ย หันกลับมาค้ายาบ้านะฮะล่าสุดโดนจับอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะครับจับกุมนายสิริชัยอายุ 60 ปีได้ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับเนื่องจากเขาร้องเรียนบอกว่าเนี่ยนายสิริชัยลักลอบขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ จากการไปตรวจสอบที่บ้านพบเมียของลุงสิริชัยนั่งไกวเปเลี้ยงลูกอยู่เป็นเด็กน้อยลูกสาววัย 5 เดือนนะอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับส่วนนายสิริชัยเนี่ยอยู่บนบ้าน เจ้าหน้าที่เรียกฮะ เจ้าตัวพอเห็นเจ้าหน้าที่มาที่บ้านก็โยนยาบ้าที่บรรจุอยู่ในฝาขวดพลาสติกพันด้วยเทปสีดำโยนทิ้งลงหน้าต่างไปค้างอยู่ตรงสังกะสีหลังคาบ้าน เจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บมาได้นะครับพบว่ามียาบ้าอยู่ 190 เม็ด เจ้าตัวบอกว่าเนี่ยเคยถูกจับคดียาเสพติดมาตั้งแต่สมัยยังเป็นหนุ่ม หลังออกจากคุกก็มามีเมียใหม่และก็มามีลูกน้อยฮะลูกสาววัย 5 เดือนไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งฮะ ไม่รู้จะหาเงินซื้อนมให้ลูกยังไงครับก็เลยหันกลับมาค้ายาบ้าอีกนะครับ ส่วนลูกที่เกิดกับเมียเก่า ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็ไม่เคยส่งเงินมาให้ใช้แถมยังมีการเนี่ยโทรมาขอเงินกับเขาอีก <laughs> บอกว่าเนี่ยผมไม่มีทางเลือกก็เลยต้องมาค้ายาบ้า ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาตัวไปนะฮะมีภาพตอนที่ลุงสิริชัยเข้าไปกอดเมียกอดลูกน้อยเพื่ออำลา แล้วก็บอกว่าเนี่ยหมดแล้วชีวิตนี้เอาเดี๋ยวดูบางช่วงบางตอนนะ
เนี่ยเป็นไดความรู้สึก
ไป
ผมฝืนเอง
ฝืนเองว่าแต่ละตนลูกว่าแต่ละตนเมีย
ครับผมฝืนเองเพื่ อลูกสาวครับเมื่อวานก็แต่ทะเลาะกันเพราะหยังก็ย้อนว่าคันกูบ่เฮ็ดอันนี้กูก็บ่มีให้สูกินผมว่าจั่งซี้ ครับผม
บอกเซาเลยจ้ะว่าบ่ให้เฮ็ดกับพี่ใจลูก
บ่มีเงินซื้อนมให้ลูก
ใช่ผม ก็ว่าเป็นแล้วแต่หัวหน้าได้คิดดอกครับแต่ผมยอมรับอยู่แล้วล่ะ
เฮาคือบ่เซาจักเทื่อเฮาเคยถูกจับแล้วแม่นบ่
คำว่าเซานี่ ผมมีลูกน้อยไหมครับผมมีลูกน้อยไหมหัวหน้า
ในความรู้สึกอะ
ไปจากเด้อ
ลูกก่อนลูก กอดไหมกอดไหม
ลูกรัก พ่อไปแล้วนะลูกนะ พ่อไปแล้วนะ โอ้ย
พ่อหมดแล้วชีวิตหมดแล้ว
เนี่ยเป็นไดความรู้สึก
ไปจากเด้อ
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะวัย 60 ปีนะครับมาติดคุกอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเนี่ยค้ายาบ้านะครับแล้วแม่ดูสิฮะ เมียเองก็ยังเป็นแม่ลูกอ่อนลูกก็ยังเป็นลูกอ่อนอยู่นะฮะวัยกำลังน่ารักเนี่ย5 เดือน นี่หอมลาครั้งสุดท้าย คือลุงสิริชัยก็คงจะเข้าใจชีวิตแล้วล่ะว่าหลังจากนี้ก็ต้องไปอยู่คุกอีกนานนะฮะไม่รู้จะได้ออกวันไหนเวลาไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับที่ศาลจะตัดสินต่อไปเนี่ยนะครับ ทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ไม่ว่าเหตุผลในชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพที่น่าเห็นใจลำบากแค่ไหนแต่เมื่อทำผิดกฎหมายนั้นหมายความว่าเนี่ยขาข้างหนึ่งเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในคุกแล้วนะพอโดนจับก็ต้องทำใจยอมรับตรงนี้ให้ได้นี่นะครับ